กดไลค์หน่อยเดินด้วยกดไลค์ด้วย คิ้วขายได้เลย
อันนี้ไว้มานะไ
ยักคิ้ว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 ข้างเดียว
เดินสัมภาษณ์
ว้มานานกี่ปีหรือยังไงบ้างครับ
นานแล้วครับตั้งแต่เด็กแล้วครับ ตั้งแต่
โอ้ยาวมาก อ๋อ
ถ้าปลูกผมดีกว่า <laughs> ไม่เคยเอายานะ
ไม่ได้ทำอะไรนะไม่ได้ไปปลูกไม่ได้เอามาต่อไม่อะไรคือ
ไม่ทำอะไรเลยครับธรรมชาติ ไม่ได้ต่อเลยครับธรรมชาติธรรมชาติครับ
มันออกเองธรรมชาตินะครับ
ธรรมชาติ ไม่มีกระตัดต่อครับ บางคนผู้เฒ่าผู้แก่เขามาจับต่อหรือเปล่าเขา จะ <laughs> ไม่มีอ่ะนี่
ดึงนี่เจ็บนะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ถ้าดึงออกนี่เจ็บเลยนะมันของจริง
เจ็บเลยครับ ไม่มีต่อ จอเขต2
เดี๋ยวมาท่านชื่อนามสกุลตำแหน่งอายุเท่าไหร่ครับ
ชื่อผมชื่อลุงโลดโรจนวิพัฒน์
เป็นลักษณะ
เพราะคิ้วสวยมาก <laughs> เขาบอกว่าคิ้วนี่ไม่เคยเห็นครับ ไม่เคย
น่า จะมีคนเดียวนะผมว่านะส่วนใหญ่เขาจะไว้หนวดครับ
ครับ ครับ เขาว่าคิ้วสวยมากครับเขาบอกว่า
อันนี้เหมาะ อันนี้ลักษณะเหมือนเป็นรูปอะไรครับ
มังกรครับมังกร มังกร มังกร คิ้วไม่เคยเห็นครับเพราะคิ้วอย่างนี้ก็
ส่วนใหญ่
คงเป็นคน คนแรกของประเทศไทย ไม่เคยเห็นครับ
ปกติเขาจะไว้หนวดเนาะ
ไว้หนวดครับ แต่ไว้ที่ไหนเขาก็ คนกลุ่มคนจีนกลุ่มฝรั่งเขาเห็นเขาพูดเขายกมือ
เรารู้สึกยังไงว่าเขาอันนี้นะ
ก็รู้สึกว่าดีก็ดีครับเพราะว่าเราเป็นคนที่ เป็นคนของชาวบ้านเป็นคนที่ดูแลพี่น้องชาวบ้านมา ตอนนี้ก็เป็นทั้งวัฒนธรรมของจังหวัดรองวัฒนธรรมจังหวัดก็เป็นวัฒนธรรมของอำเภอหางดง แล้วก็เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ท่านเคยวัดไหมว่ามันยาวเท่าไหร่เนี่ยคิ้วที่
มันสูงประมาณ นี่มัน5 เซน6 เซนประมาณ
เส้นที่ยาวที่สุดนะครับ
เส้นที่ยาวที่สุดนี่ก็ประมาณน่าจะถึง8 เซนนะครับ8 เซน